สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนละกันนะครับสู่ช่องเล็กๆของเราเนาะ LSW แฟนผีครับเพจของเด็กผีสายอวยนะครับ วันนี้อัปเดตข่าวเนาะนะครับเพื่อนๆน่าจะ 2-3 วันที่ผ่านมาแล้วกันเนาะนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาเราก็มีข่าวหนักหน่วงมากเกี่ยวกับ แบ็คขวานะครับ มีข่าวหนักหน่วงจริงคือตอนแรกมีข่าวว่าวานบิสซาก้าจะไปเว้ยนะครับแล้วก็ อยากไปอินเตอร์มิลานเนาะนะครับ มาพูดกันก่อนเนาะว่าตอนนี้นะครับเรามีข่าวกับมาซราอุย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับมาซราอุยครับหรือว่าเพื่อนๆอยากได้เป็นดูมฟี่มากกว่าอันนี้คือถามเพื่อนๆเลยนะ เรามาฟังกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองเนาะนะครับผมสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองเนาะนะครับเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับเรามีข่าวนะครับว่าเฮ้ย มาซราอุยนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจนะครับแล้วก็ เรียกว่าไงนะณตอนนั้นนะครับผมเวสต์แฮมเนาะก็มีความสนใจให้กับมาซราอุยเหมือนกันนะครับโดยผู้สื่อข่าวดังและกัน tier หนึ่งเนาะนะครับทางฝั่งอังกฤษแหละนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นเดวิดออนสตีมหรือว่าเป็นฟาบิซิโอโรมาโนนะที่เล่นข่าวนี้ก่อนแต่ว่ามันมีข่าวว่าเราอยากได้นะครับแต่ว่าตอนนั้นณตอนนั้นเวสต์แฮมนะครับเป็นผู้นำในดีลก็คือ เขาตกลงอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับแต่ว่าสุดท้ายดีลมันล่มด้วยสาเหตุอะไรผมไม่รู้นะครับวันต่อมาแม่งดีลล่มเลยโดยสาเหตุอะไรผมไม่รู้แต่ว่าสุดท้ายครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไปยื่นซื้อไม่ใช่ยื่นซื้อสิไปคุยกับมาซราอุยครับว่า เฮ้ย ผมจะให้โปรเจกต์แบบนี้กับคุณนะ ผมให้โปรเจกต์แบบนี้กับคุณผมให้ค่าเหนื่อยเท่านี้ผมจะซื้อคุณในราคาเท่านี้นะคุณโอเคไหมถ้าคุณโอเคนะครับผม มาซราอุยรอก่อนนะครับรอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขายผู้เล่นได้ก่อนเฮ้ยมาซราอุยบ้าจี้ไว้แม่งยอมรอเว้ย ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับก็บอกว่ามาซราอุยรอนะรอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็มีใจอยากจะมาด้วยก็คือมาซราอุยอยากมานะครับผมแล้วก็ รออย่างเดียวตอนนี้คือรอวานบิสซาก้าครับ วานบิสซาก้าจะไปทีมไหนเราจะขายออกได้หรือเปล่านี่คือประเด็นสำคัญเลยสำหรับผมเองนะ จุดประเด็นสำคัญเลยคือวานบิสซาก้าคุณจะไปไหนแล้วก็คุณจะขายได้ราคาเท่าไหร่นะครับทีนี้นะครับผมเราไปขุดคุยกันดีกว่ามาซราอุยครับ แบ็คขวาของบาเยิร์นมิวนิกนะครับสำหรับตัวผมเองนะผมไม่ได้ตามบาเยิร์นมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาซราอุยผมพอได้เห็นฟอร์มบ้างนะครับถ้าเทียบนะครับผมถ้าเทียบนะมาซราอุยกับอารอนวานบิสซาก้าสำหรับตัวผมเองนะวานบิสซาก้าเล่นเกมรับได้ดีกว่า สำหรับตัวผมนะวานบิสซาก้าเล่นเกมรับได้ดีกว่าแต่มาซราอุยมันจะได้เรื่องของเล่นได้หลากหลายตำแหน่งครับผมเคยเห็นบาเยิร์นมิวนิกโค้ชคนไหนไม่รู้เอามาซราอุยไปเล่นกลางรับก็มีนะ ผมเห็นมาซราอุยไปเล่นกลางรับก็มีหรือว่ามาซราอุยขึ้นไปเป็นปีกฝั่งขวาเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามาจริงๆแล้วนะครับเขาเล่นได้หลากหลายตำแหน่งสำหรับผมมากนะครับแล้วก็ ต้องรอดูครับว่า เอริก เทนฮากจะใช้มาซราอุยในตำแหน่งไหนถ้าเกิดว่ามาซราอุยมาจริงๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเปรียบเทียบเมื่อต้นคลิปนะครับก็คือมาซราอุยกับดุมฟี่เพื่อนๆจะเลือกใคร ถ้าดุมฟี่นะเกมรับแม่งรั่วสำหรับผมนะเกมรับแม่งไม่ได้เลยเว้ยนะครับเราดูจากเขาเล่นกับทีมชาติฮอลแลนด์นะเพราะว่าดุมฟี่อยู่ที่อินเตอร์ <laughs> อยู่ที่ลีก อิตาลีเราไม่ได้เข้าไปดูอยู่แล้วนะครับสำหรับดุมฟี่เราดูที่ฟอร์มในทีมชาติแล้วกันเนาะทีมชาติฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะครับคือเป็นนักเตะที่เล่นเกมรุกแม่งมันชิบหายต่อเกมเกมรุกเติมเกมรุกเปิด ไปสุดเส้นแล้วตัดกลับมาอะไรประมาณนี้แม่งสุดจัดสำหรับดุมฟี่แต่ผมไม่เห็นเขาเล่นเกมรับเลย อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะเพื่อนๆอาจจะคิดเห็นต่างกันแต่ผมนะ สำหรับดุมฟี่ถ้าเราจะแลกวานบิซาก้ากับดุมฟี่จริงๆแม่งบอลคนละสไตล์เลยเว้ย บอลคนละแบบคนละแนวเลยแต่ว่าถ้าเทียบกับวานบิซาก้ากับมาซราอุยค่อนข้างคล้ายคลึงกัน มาซราอุยเล่นเกมรับดีครับแต่ว่าไม่ได้ดีเหมือนกับวานบิซาก้าวานบิซาก้าเล่นเกมรับดีเหมือนกันแต่เขามีจุดอ่อนตรงที่ลูกกลางอากาศและลูกเหวอ มันสลับกันนะ มาซราอุยเล่นเกมรับคือแบบเส้นของเขาคือมาตรฐานตรงเนี้ย ผมเล่นลูกกลางอากาศได้ผมไม่ค่อยเหวอผมเล่นรับดี แต่ถ้าเป็นวานบิซาก้าคือเล่นรับดีมาก กลางอากาศไม่ได้เลยแล้วก็มีลูกเหวอ นั่นแหละสำหรับผมนะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกผมหน่อยถ้าเปรียบเทียบระหว่างมาซราอุยกับอารอนวานบิซาก้าแต่สำหรับผมเองนะ มาซราอุยมันจะได้ความแบบ ความเป็นกลางๆมากกว่า มันจะไม่ใช่แบบจุดเด่นจุดใดจุดด้อยจุดใดจุดเด่นเหมือนอย่างหนึ่งไปเลยอ่ะ เหมือนกับถ้าเทียบถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็นภาพเหมือนกับดาโล ที่เพื่อนๆแบบ ดาโลที่ทุกคนบ่นอะว่าดาโลเสา5เสา6นั่นแหละแต่ดาโลคือมันมีจุดเสียอย่างเดียวคือการเปิดบอลถูกไหม เกมรับเล่นโอเคนะครับเกมลุกเติมเกมมัน ตัดไปสู่เส้นตบกลับมาก็พอมีให้เห็นบ้างอะไรประมาณนั้นอะมาซราอุยมันจะออกแนวประมาณนั้นอะสำหรับผมนะ ส่วนสไตล์ที่เขาจะเล่นจริงจังอะผมไม่รู้ว่าเขาจะเล่นแบบไหนที่ผมเห็นมาก็คือผมเห็นแบบนั้นนะครับแต่มีโค้ชหลายคนอะเอาไปเล่นเป็นตัวกลางบ้างเอาไปเล่นเป็นปีกบ้างเพราะฉะนั้นครับเขาสามารถหมุนเวียนตำแหน่งได้สำหรับผมนะถ้ามาได้มาจริงๆผมว่าน่าจะเป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์อะเหมือนกับดาโลที่เล่นขวาได้เล่นซ้ายได้บางทีก็หุบมาเป็น invert ได้อะไรประมาณนี้ ผมว่ามาซราอุยมันจะออกแนวประมาณนั้นมากกว่าสำหรับผมเองนะ ก็ต้องมารอลุ้นครับว่าเราจะได้มาหรือเปล่ามาซราอุยแต่ว่าขึ้นอยู่กับดีลเดียวก็คือ วานบิซาก้าอย่าลืมเขาจะไปไหนแล้วเขาจะได้ค่าตัวเท่าไหร่ แล้วเจาะลึกลงไปกว่านั้นอีกครับมาซราอุยมีเอเย่นคนเดียวกันกับมาไทเดลิก คือมันอาจจะเป็นการคุยครั้งเดียวแล้วได้นักเตะ2คนก็ได้นะคุยกับเอเย่นคนเดียว คุยกับเอเย่นคนเดียวแล้วเราได้นักเตะ2คน อย่างมาไทเดลิกครับคือเรามีข่าวจบมาตั้งนานแล้วนะคือเราตกลงค่าเหนื่อยเราตกลงโปรเจกต์กับทางเดลิกเรียบร้อย ตกลงค่าตัวกับทางบาเยิร์นเรียบร้อยแต่มันเหลือแค่อย่างเดียวคือแมนยูไม่ยื่นเอกสารอย่างเป็นทางการไปที่บาเยิร์นก็คือไม่มี bid เข้าไปนั่นแหละเรายังไม่ยื่นสักทีแต่คุณคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าคุณจะยื่นเท่านี้นะค่าเหนื่อยของเดลิกเท่านี้นะ โปรเจกต์ของคุณคือคุณมาแล้วคุณเป็นแบบนี้นะคุยกันไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยมันเหลืออย่างเดียวคือแมนยูจะยื่นตอนไหนสำหรับเดลิกสำหรับผมนะที่ผมเห็นข่าวมาเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นการคุยกับเอเย่นครั้งเดียวแล้วดีลนักเตะ2คน คือ คุณรอก่อนได้ไหม ตอนนี้คือถามว่าผมมีตังค์ไหมผมมีนะแต่ว่าผมอยากจะขายผู้เล่นของผมก่อนสัก 1-2 คน แล้วผมจะยื่นทีเดียวเอานักเตะ2คนเลย อาจจะคุยกับบาเยิร์นแบบแนวๆประมาณนี้ไว้หรือเปล่า อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะครับผมใครที่คิดเห็นเหมือนกัน คอมเมนต์บอกผมเลยนะ นี่คือ ข่าวณวันนี้ที่มันมาแรงมากๆวัน2วันที่ผ่านมาครับเกี่ยวกับมาซราอุยมาไทเดลิกเอเย่น นะครับใครที่คิดเห็นเหมือนกันก็คอมเมนต์บอกผมเลยนะครับฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับสำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับ เด็กผีทุกคนแล้วกันเนาะนะครับอย่าลืมใครที่ดูจนจบคลิปกดไลค์นะครับใครที่ชอบกดแชร์ไปนะครับผมฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับบ๊ายบาย